ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เป็นไงล่ะ สาวๆที่รัก เอาป๊อปคอร์นไปกินสิจ๊ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอให้อร่อยนะ อ๋อ อร่อยจังเลย อ๋ออ๋อดูเหมือนอินจะตกในอันตรายอะ ใช่ น่าตื่นเต้น จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ คิดแล้วก็สยองอึ้งไปเลย เอาป๊อปคอร์นมา นี่ เอามานะไว้ตรงกลางสิ โอ้ เจ๋งอะ โอ้ ให้ตาย มันกระจายไปทั่ว สาวๆทำอะไรกันเนี่ย ขอโทษค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาของ challenge ครั้งใหม่ โอ้โอ้สาวๆพร้อมกันไหม เมนูวันนี้ก็คือบะหมี่รสแซ่บทุกคนได้รับการแล้ว งั้นก็หงายเลย ฉันได้กินปานกลาง ส่วนฉันเร็วที่สุด ให้ตายเถอะ ส่วนฉันได้กินช้าๆ งั้นก็มาเริ่มกัน เธอพูดถูกแอน
Okay.
แต่ว่าแยกตะเกียบไม่ได้อะมันติดกันแน่นมาก ไม่ได้ผลเลย เอ้ย ปล่อยมือฉันนะ ฉันจะจัดการแก อ๋อ ให้ตาย ตะเกียบตกไปเลย เสียใจด้วยแอน ดูเหมือนเธอต้องหยิบเอง เพราะฉันจะลองบะหมี่แล้ว ต่อให้มีตะเกียบแท่งเดียวก็ตาม มันหยุดฉันไม่ได้หรอก โอ้ไม่นะ หน้าฉัน ตกหมดเลย โมนิก้า เธอรีบจนทำหล่นหมดเลยไงล่ะ ดีใจฉันได้กินความเร็วปกติ ฉันสามารถกินบะหมี่แสนอร่อยได้อย่างสงบสุข และฉันก็กินด้วยส้อมดีกว่า ไม่ต้องลำบากใช้ตะเกียบด้วย
What?
โอ้ ให้ตายได้แค่นิดเดียว ฮ่าฮ่า ไม่น่าทิ้งตะเกียบไปเลย เธอพูดถูก แต่ว่าฉันไม่ปากจะกินบะหมี่จากถ้วยแบบนี้เลย อืม อร่อยจังเลย วิเศษจริงๆ เอ้ย ขำจัง เธอมีหนวดจากบะหมี่ด้วยคิ้วกันด้วย
Hmm.
ฉันจะกินบะหมี่ได้แล้ว โอ้แอนน่าสงสาร เธอเพิ่งได้กินบะหมี่หลังจากทุกคนกินหมดแล้ว โอ้ ฉันนึกอะไรได้แล้ว มาช่วยแอนจัดการบะหมี่กันเถอะ พนันได้เลยว่าเธอไม่สังเกตเห็นหรอกถ้าเราเอาไปกิน พวกเธอทำอะไรอะฉันเห็นทุกอย่างนะ อ๋ออร่อยจังเลย โอ้ยหัวฉัน นี่ระวังหน่อยได้ไหม หัวเกือบแตก พวกเธอกินหมดเลยเหรอ ถามจริง อ๋อขอโทษนะ ว้าว เราได้ลูกกวาดสกิทเทิลส์ ต้องอย่างนี้สิ รีบมาเปิดการ์ดกันเลย เอ่อ ความเร็วปานกลางอีกแล้ว ส่วนฉันช้าเป็นเต่า โอ้เย่ฉันได้กินเร็วสุดๆ ไปกินขนมกันเลยสาวๆ แต่ว่ากินลูกกวาดทีละอันใช้เวลานานเกินไป แล้วถ้าเทออกมาให้หมดล่ะ แล้วก็แยกตามสี ใช่แล้วต้องอย่างนี้สิ แทนแทนดูสิสาวๆว่าฉันมีอะไร สวยใช่ไหมะ ทีนี้ฉันมีหลอดพิเศษในการกินขนมให้เหมือนเครื่องดูดฝุ่น อืมสนุกจังเลย โอ้โหลิ้นฉันกลายเป็นสีแดง และต่อไปฉันจะกินสีส้ม ดูนี่สิ ลิ้นเป็นสีส้มแล้ว ไปกินกันต่อ นี่มันทั้งเร็วแล้วก็เจ๋งมากด้วย ฉันกินหมดแล้ว แล้วลิ้นก็กลายเป็นสีรุ้ง เจ๋งไปเลย เจนรออะไรอยู่ล่ะ ก็ดูเธออยู่ไง งั้นมาเริ่มกินเลยดีกว่า อ้อย รับไม่ได้อะ ลองอีกครั้งก็ได้ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวฉันโยนให้นะ เธอจะได้รับง่ายๆ อ่ะ เป็นไงอ้าปาก อ้อย เลยโยนอีกครั้งนะ โอ้หยุดเลย ไม่ ไม่ต้องแล้ว เร็วเกินไป ฉันยังไม่ทันตั้งตัว เธอโยนเร็วเกินไปอะ ไม่ต้องห่วงล่ะ ตอนนี้ต้องได้ผลแน่รับนะ โอ้ย โอ้ยไม่นะ โอ้โทษที เอาถังไปเถอะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เจ๋งจัง ฉันก็อยากกินสกิทเทิลส์อืม อร่อยมากๆ เธอคงใช้เวลากินเป็นชาติ ถ้ามีหลอดล่ะ เอาสิ ฉันก็มีอันนึงไปกันเลย ไม่ต้องห่วงนะโมนิก้า เดี๋ยวเราช่วยเอง อะไร ออกไปไกลๆจากขนมของฉันนะ โอ้ไม่นะเธอเข้ามาใกล้แล้ว เร็วเข้า จับได้แล้ว เฮ้ยเซ็งจังเลย ฮะ ลูกกวาดของฉันคนเดียว อะไรอะไม่นะ หมดแล้ว ก็เธอช้าเองนี่นะ ตลกจัง มาปิดตากันนะ แล้วเราก็ได้ไอศครีมมาเจ๋ง และฉันได้ เร็วที่สุด สุดยอด ส่วนฉันได้ช้าให้ตายเถอะ งั้นของฉันก็เป็นความเร็วปานกลาง เจ๋ง งั้นฉันเป็นคนแรก ในขณะที่โมนิก้ากำลังกินไอศครีมฉันคงกินหมดก่อนแล้ว โอ้ช้อนจมอยู่ในถังมันดึงไม่ออกด้วยออกสิอีกนิดเดียวโอ้ได้ผลแล้ว มันกลายเป็นไอติมแท่ง เห็นด้วยแอน และมันก็อร่อยเกินบรรยายวิเศษสุดๆโอ้ไม่นะเธอตัวแข็งไปแล้วอะ ไม่ต้องกลัวนะเจนเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันก็จะช่วยที่เผาจะละลายน้ำแข็ง ฉันมาแล้ว หยุดนะมันอันตรายใช้ไดร์เป่าผมดีกว่า เฮ้ยขอบคุณนะสาวๆพวกเธอช่วยฉันไว้ ดีใจที่ได้ช่วย ตอนนี้ได้เวลาลองไอศครีมของฉันแล้ว ใช้ช้อนกลมๆตักไอศครีมขึ้นมาเพื่อทำโคนเก๋ๆมันต้องใหญ่และก็วิเศษมาก และก็สวยงามด้วย แบบนี้แหละพร้อมแล้ว อ้าวเยี่ยมไปเลยโอ้โอ้ไม่นะ ฉันจะล้ม โอ้ย ฉันไม่เป็นไรแต่ไอศครีมนะสิไม่รอดแล้ว ฮะตลกอ่ะ โอ้ไม่นะ ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้ว รอนานก็เป็นอย่างนี้แหละ
All right, all right,
คราวนี้ได้อะไรกันโอ้โห ดูนี่สิพิซซ่า ฉันจะได้กินมัน ช้ามากๆส่วนฉันได้แล้ว หมายความว่าฉันได้กินปกติ ไปกินพิซซ่ากันเถอะสาวๆ โอ้มีไอเดียแล้ว ฉันจะม้วนเป็นโรลใหญ่ๆมันต้องเจ๋งมากและก็ชุ่มฉ่ำ อืมใช่ นี่เป็นโรลที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย แอนอยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหม โอ้โห ฉันกินได้ในครั้งเดียวอร่อยมากด้วยโอ้ อะไรกันเนี่ยคอฉันอ๋อ คอเธอยาวเหมือนยีราฟเลยตลกชะมัดเดี๋ยวฉันช่วยเองนะ โอ้ขอบคุณนะ ฉันนึกว่าฉันต้องคอยาวตลอดไปแล้ว สาวๆดูนี่สิ ฉันจะได้กินแล้วชิ้นแรก นี่คงต้องรอนานแน่ๆมาลองของฉันดีกว่า โอ้ใช่เธอพูดถูกนี่คือพิซซ่าที่อร่อยมากมีทั้งชีสและก็เปปเปอโรนี่เจ๋ง อ้อย อะไรเนี่ย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วจะเป็นยังไงถ้าเอาพิซซ่ามาวางซ้อนให้เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว อ้ำ หมดแล้วล่ะแอน โยนทำไมเนี่ย โทษทีนะฉันลืมตัวไปหน่อยเธอเกือบทำฉันหัวโนดูนั่นสิ ฮะ เธอเพิ่งกินชิ้นแรกเข้าไป ใกล้แล้วจะได้กัด โอ้ ไม่ไม่นะ อย่ารู้จังว่าครั้งนี้เราจะได้อะไร
Okay.
กระบองเพชรฉันไม่อยากกินเลย
Oh, come on.
รีบเปิดการ์ดดีกว่า ฉันได้กินความเร็วปกติ ส่วนฉัน โอ้ไม่ไม่เอานะ ส่วนฉันโชคดีมากได้กินช้าๆเอาล่ะมาเริ่มกัน ฉันพร้อมกำจัดน้ำของกระบองเพชรออกให้หมดแล้วระวังนะ คอยดู โยนขึ้นไปแล้วก็ฟันในอากาศย่า เรียบร้อย สุดยอดมาก แต่ฉันไม่อยากกินกระบองเพชรอยู่ดีทำยังไงดีล่ะ ก็ได้จะลองกินสักคำบางทีอาจจะไม่แย่ขนาดนั้น แย่ มันแย่มาก ต้องกินทั้งหมดในครั้งเดียวดีกว่า สุดจะทนจริงๆเจนเริ่มได้แล้ว ฉันไม่รีบอะแต่ยังต้องกินอยู่ดีโอ้ยเจ็บจังคิดว่าจะคมขนาดนี้ โอ้ดึงหนามออกมาได้ง่ายๆเลยงั้นก็ลองดึงออกมาในครั้งเดียว
Okay.
ได้ผลนะ เหลือแค่นิดเดียวเอง ใช่แล้วมันไม่อร่อยจริงๆอะรสชาติน่ารังเกียจจริงๆต้องคิดว่าตัวเองกำลังกินแอปเปิลที่ฉ่ำแล้วก็หอมๆน้ำหวานเต็มปาก แย่ไม่ขมแล้วก็เหม็นเขียว น่าสงสารจังฉันเห็นใจเธอนะแต่ว่าดูแอนสิเธอยังไม่ได้ลองเลย อ้อ เออเจ็บจังเลยอะ เราผ่านเรื่องนั้นกันมาแล้ว
Oh my.
ต้องเอาหนามออกให้หมด ไม่ต้องกลัวฉันทำได้เร็ว เก่งมากแอนเร็วเข้าเธอทำได้ เราเชื่อในตัวเธอนะ เฮ้ยอีกนานแค่ไหนกัน เราต้องช่วยเธอ
Uh-huh.
ดีนะฉันมีที่กรที่มีโหมดความเร็วสุดๆแค่แป๊บเดียวทุกอย่างจะเรียบร้อย เสร็จแล้วขอให้อร่อยนะ ขอบคุณ สาวสาว เอาล่ะ
Oh.
ยืดยาดเหลือเกินฉันช่วยเองโอ้ย โอ้ ฮะตลกจังเลย ทุกคนพร้อมไหม เย้เราได้นูเทลล่า หวังว่าฉันจะได้กินแบบเร็วๆนะ มาดูกัน เย้ฉันโชคดี
Okay.
ฉันได้กินความเร็วปานกลาง ส่วนฉันได้กินช้าๆอีกแล้ว งั้นก็มาเปิดฝากัน ย่า โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่อยากรีบกินช็อกโกแลตนะ
Awesome!
ว้าว ในนี้มีเยอะมากเลย ดูน่ากิน อืม ฉันชอบนูเทลล่ามากๆ ฉันอยากกินให้หมดขวดไปเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย จนหยุดไม่ได้แล้ว กินได้เร็วก็จริงนะ แต่ว่าดูไม่งามเลยอะ ส่วนฉันอยากกินนูเทลล่าอย่างสงบและก็สวย อืม ต้องอย่างนี้สิ เจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ โอ้โห ดีอะฉันอยากกินเหมือนกันอืม รับได้แล้ว นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่อะไรออกมา แปลกจัง อ้าฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่ทำอะไรนะ คนโกหก ฉันจะแกล้งเธอ อ้าม โอ้ย ตาฉัน ฮะ ต้องอย่างนี้สิ ตลกจัง เธอมีนูเทลล่าเต็มหน้าเลย อยากโลภนักก็ต้องโดน
Okay.
อะไร หมดแล้วเหรอ โอ้ยเซ็งจัง แต่แอนยังไม่ทันได้เปิดขวดด้วยซ้ำ ฉันจะเปิดแล้ว
Okay.
โอ้ยเราคงตุยก่อนที่เธอจะได้เปิดขวด ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวช่วยเอง ขอบคุณนะ โมนิก้า เธอน่ารักจังเลย โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว เอาฟอยล์ออกให้ด้วยนะ กินเร็วๆเข้า ตอนนี้แหละ ระหว่างที่รอแอน เราก็มาเล่นกันดีกว่า ฮะ ดูนี่สิ ไม่สนใจอ่ะ ดูรองเท้าใหม่สิที่ฉันซื้อ สวยจัง และแฮร์รี่ก็หยิบไม้กายสิทธิ์ของเขามาแล้วพูดว่า อ้าวอร่อยจัง เย้ ฉันได้กินนูเทลล่าแล้ว